อุ้ยไม่โบกามเหรอ
ฮะ
ขอโบกาม
มีกามตรงไหนวะ
มี
ไหนกาม
ถึงเวลาแล้ว
ไหนกาม จะบอกว่าพอฉีดถึงจุดหนึ่งอ่ะเอ้ยพี่อ่ะทำกามให้เบียร์มาตลอดเว้ย
มี ใช่ใช่
ทีเนี้ยกามอ่ะมันไม่ได้ฉีดตลอดนะเว้ยคือเมื่อถึงจุดหนึ่งที่มันเล็กแล้วอ่ะมันก็จะไม่ต้องฉีดแล้วสามารถเว้นได้เป็นปีเลยด้วยซ้ำอ่ะ
คือข้างขวามันยังแอบใหญ่อยู่อะ
ลองหน้าตรงถ้าเอามือจับมันเด้งอยู่แล้วแต่เธอมองกระจกนะมองกระจกนะแล้วกัดฟันกัดปล่อยกัดปล่อยเออว่าแม่งมีนิดนึงอ่ะฉีดก็ได้ปะ
มีอยู่อะ
<laughs> ยอมก็ได้ก็อย่างที่บอกครับเราต้องมีการเถียงกันก่อนที่คล้ายกับคนไข้นะครับว่าอันไหนควรหรือไม่ควรอ่ะก็วิธีเช็คกรามส่องกระจกง่ายๆเช็คที่บ้านได้เองดูแล้วหน้าตรงไม่เอามือจับนะไม่ยิ้มด้วยกัดแล้วถ้าเกิดกรามมันดิ้งดุกดิกดุกดิกออกมาเมื่อกี้ในกล้องเห็นไหมดูใกล้ๆสิดูใกล้ๆลองดูหน้าตรงแล้วดูตรงกรามเบียร์นะ
มันไม่ใหญ่เลย อ่า อืม
กัดฟันค่ะกัดปล่อยกัดปล่อยเห็นการดีดออกมาไหมเนี่ยของกรามข้างๆเนี่ยถ้ามันดีดออกมาเป็นลูกๆอย่างเงี้ยฉีดลดชัวร์ครับยังไงก็ลดแต่ถ้าเกิดกัดแล้วอ่ะมันไม่ป่องอ่ะไม่ต้องไปฉีดแล้วนะเปลืองยาเอออะยอมก็ได้ยอมยอมยอมฉีดกัดฟันดิโบท็อกซ์สำคัญเลยก็คือหามุมนะครับคือปักเข้าไปแล้วอ่ะใหญ่สุดตรงไหนอ่ะจิ้มตรงกลางก่อนแล้วก็หามุมหน้ากัดฟันค่ะเนี่ยเวลากัดแล้วอ่ะเอานิ้วมาจับจับแบบเมื่อกี้มันจะรู้ว่าเอ้ยกรามมาเด้งมาโดนนะนั่นคือขอบหน้านะครับฉีดให้ครบทุกขอบนะอืมขอบหน้าขอบหลังทีเนี้ยบางคนเนี่ยฉีดแค่แบบสามจุดอย่างเงี้ยมันเหลือข้างบนไม่ได้ตรงนี้ก็จะใหญ่มากนะครับเอานิ้วจับตรงนี้กัดฟันอ่าเห็นไหมเขาจะได้อีกจุดหนึ่งเรียบร้อยเสร็จนะเรียบร้อยนะ
อืม <laughs> เออ
ก็ตามอายุนะครับยี่สิบก็เริ่มได้แล้วนะเพราะว่าจริงๆยี่สิบต่ำกว่านั้นก็ทำได้แหละโบอ่ะแต่ตามกฎหมายไทยถ้าบรรลุนิติภาวะแล้วก็ไม่ต้องขอความยินยอมจากผู้ปกครองก็คือน้องโตแล้วที่จะรับผิดชอบตัวเองได้
อืมเดี๋ยวนี้
ในการตัดสินใจนะจ๊ะ
เดี๋ยวนี้ก็มี มีผู้ปกครองพามาพา
พาเด็ก ใช่ก็น้องๆที่เข้าไอดอลทั้งหลายที่อายุมันยังไม่เกินยี่สิบนั่นแหละเลยแต่ผู้ปกครองก็พามาทำพามาทำจริงๆทำเป็นเล่นไปนะแต่ว่าต้อง
ลูกมากัน
adjust dose เด็กด้วยเหมือนเวลาจ่ายยาให้เด็กก็ต้องทอนยาด้วยนะจ๊ะโอเควันนี้ไว้แค่นี้กันไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ